Moon Cat Station Podcast Everything Jingle Bell Around the World เราจะเอามาเล่าให้คุณฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moon Cat Station Podcast Podcast ที่จะนำเรื่องแปลกๆที่เคยอ่านเจอบนโลกอินเทอร์เน็ตมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับดำเนินรายการโดยผม Another Cat อีกเช่นเคยครับ ก็หายไป1อาทิตย์เต็มๆเลยนะครับ เพราะว่างานยุ่งเกินไปนะครับ ก็เลยไม่มีเวลามาทำรายการนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็กลับมาแล้วนะครับ ถึงแม้จะไม่ค่อยมีคนดูก็ตามนะครับ แต่ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ และเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้นะครับ ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของฆาตกรคนหนึ่งครับ ที่เขาเนี่ยค่อนข้างจะหมกมุ่นกับการควักลูกตามากเลยนะครับ และเหยื่อที่เขาฆ่าเนี่ยทุกคนนะครับถูกควักลูกตาหมดเลยนะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่าตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตของเขามาเลยนะครับ โดยฆาตกรคนนี้นะครับ เขามีชื่อว่า Charles Albright นะครับ เขาเกิดเมื่อปี 1933 ที่รัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาครับ แต่เดิมทีนะครับ เขาเป็นเด็กกำพร้านะครับ อยู่ในบ้านเด็กกำพร้า แต่ว่าต่อมานะครับ เขาก็ได้ถูกรับเลี้ยงโดยสามีภรรยาชนชั้นกลางครอบครัวอัลไบรท์นะครับ โดยภรรยานะครับ มีชื่อว่าคุณเดเล่อัลไบรท์นะครับ และคุณสามีมีชื่อว่าเฟรชอัลไบรท์นะครับ โดย คุณเดเล่ที่เป็นภรรยานะครับ เขาก็ได้มาเล่าให้คุณชาวซึ่งเป็นลูกบุญธรรม ทีหลังนะครับว่า แม่จริงๆของเขาเนี่ยเป็นใครนะครับ โดยเธอบอกว่า แม่จริงๆของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเป็น นักเรียนในโรงเรียนกฎหมายอายุ 16 ปีคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยได้ไปเหมือนกับ แต่งงานกับ นักศึกษาในโรงเรียนเดียวกันนะครับ แล้วก็เหมือนกับตั้งครรภ์เนาะ แล้วเมื่อ พ่อของผู้หญิงคนนั้นนะครับ รู้เรื่องเขาก็เลย ขอให้เธอเนี่ย หย่าครับ แล้วก็ มอบลูกของเธอนะครับ ซึ่งก็คือคุณชาวเนี่ยนะครับ ให้สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับ ไม่งั้นเนี่ย พ่อของผู้หญิงคนนั้นนะครับ จะตัดขาดเธอจากครอบครัวนะครับ ก็นี่เป็นเรื่องย่อๆนะครับ ว่าทำไมคุณชาวเนี่ยถึงมาอยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับ โดยตอนเด็กๆของคุณชาวนะครับ ก็ได้ถูกครอบครัวเอาไบนะครับ เลี้ยงมาอย่างดีนะครับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดไปนิดนึงนะครับ เช่นคุณเดเล่นะครับ ที่ก็ค่อนข้างที่จะรักสะอาดมากนะครับ รักสะอาดจนแบบต้องเปลี่ยนเสื้อให้คุณชาวเนี่ยวันละ 2-3 ครั้งเลยนะครับ เพราะว่ากลัวคุณชาวเนี่ย สกปรกนะครับ หรือว่าตอนที่คุณชาวอายุยังไม่ถึง1ขวบนะครับ เขาก็เหมือนกับ ไปคลานไปเป็นเด็กเนาะเป็นเด็กก็ต้องคลานแล้วก็ เหมือนกับไปหยิบนั่นหยิบนี่มาเคี้ยวครับเธอก็เลยลงโทษคุณชาวเนี่ยด้วยการเอาคุณชาวเนี่ยไปขังไว้ในห้องมืดๆนะครับ และถ้าคุณชาวเนี่ยไม่ยอมนอนนะครับเธอเนี่ยก็จะมัดคุณชาวไว้กับเตียงครับจนกว่าคุณชาวเนี่ยจะนอนนะครับ หรือบางครั้งนะครับถ้าคุณชาวไม่ยอมกินนมนะครับก็จะถูก แม่เลี้ยงเนี่ยตีนะครับ และพอคุณชาวเนี่ยโตขึ้นมาเป็นเด็กประถมนะครับ ก็ถูกส่งไปโรงเรียนกวดวิชาเป็นประจำเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณชาวก็เลยค่อนข้างที่จะมีความรู้แล้วก็ skill ทางด้านวิชาการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น วิทย์คณิตดนตรีหรือว่าด้านภาษานะครับเขาก็ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่มีอนาคตไกลมากๆเลยนะครับ แต่แล้วครับเมื่อเขาเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นครับ หลายๆอย่างของเขาก็เริ่มแย่ลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเกรดเอยหรือว่า นิสัยเอยนะครับ เขาเนี่ยก็เริ่มที่จะเบื่อการเรียนแล้วนะครับ และเขาเนี่ยก็มักจะหนีเรียนบ่อยๆครับทำให้เขาเนี่ยติด F อยู่หลายตัวเลยนะครับ จนเกรดของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแย่เลยนะครับ แล้วก็มีบางครั้งนะครับที่เขาแอบ เข้าไปในร้านเล็กๆนะครับแล้วก็ไปขโมยนาฬิกานะครับแต่ก็ถูกจับได้ครับ แล้วก็มีก่อคดีแนวๆเดียวกันอีกหลายคดีเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนวัยรุ่นเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับเข้าคุกบ่อยๆนะครับ ซึ่งคนที่ ต้องมาตามรับผิดชอบนะครับก็คือคุณเดเล่อัลเบิร์ตซึ่งเป็นแม่เลี้ยงนั่นเองนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยมักจะเอาของนะครับที่คุณ ชาวเนี่ยขโมยไปนะครับมาคืนที่ร้านแล้วก็ขอโทษอยู่เป็นประจำเลยนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยเธอก็ขอร้องผู้พิพากษาเลยนะครับว่าเธอเนี่ยขอติดคุกแทนชาวเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นแบบนี้นะครับ คุณชาวก็เลยไม่ได้จบจากไหนเลยนะครับ และเมื่อเขาอายุได้ประมาณ36ปีนะครับเขาก็ได้ปลอมแปลงเอกสารนะครับแล้วก็เข้าไปทำงานอยู่ใน โรงเรียนมัธยมม.ปลายแห่งหนึ่งนะครับทำหน้าที่เป็นครูสอนวิทยาศาสตร์นะครับ แต่แล้วผ่านไปไม่นานครับเขาก็ถูกจับได้ครับและก็ถูก ไล่ออกพร้อมกับถูกจับที่สถานีรถไฟนะครับ ซึ่งตอนที่เขาถูกจับเนี่ย เขาก็ ถูกค้นกระเป๋านะครับและกระเป๋าเขาเนี่ยก็เต็มไปด้วยของที่ ขโมยออกมาจากโรงเรียนเต็มไปหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยชีวิตของคุณชาวนะครับก็ ล้มลุกคลุกคลานมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาหลายๆอาชีพนะครับ เปลี่ยนเป็นช่างตัดผมบ้างช่างไม้บ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขามีภรรยานะครับแต่ว่าภรรยาเขาเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ ยังให้เขาทำอยู่อย่างนั้นนะครับ และเขาก็ใช้ชีวิตแบบนั้นมาเรื่อยๆนะครับ ดีบ้างลงบ้างแย่บ้างนะครับ แล้วจนกระทั่งถึงปี 1990 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาอายุได้ประมาณ 57 ปีนะครับ และแล้วนะครับ เหยื่อรายแรกของเขาก็ปรากฏตัวขึ้นครับ เธอมีชื่อว่าคุณแมรี่แพทนะครับ เธอเนี่ยถูกเขาฆาตกรรมตอนปี 1990 นะครับ โดยชาวบ้านในละแวกนั้นนะครับ ได้พบศพของเธอโดยในสภาพเปลือยเปล่านะครับ แล้วก็เหมือนกับ เสื้อชั้นในแล้วก็เสื้อยืดนะครับ ถูก ดึงขึ้นเหนือหน้าอกนะครับ เหมือนกับ แบบว่าเปิด หน้าอกอะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็หน้าอกแล้วก็ใบหน้าของเธอนะครับ ก็มีรอยฟกช้ำเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนที่หัวเนี่ยก็มีรอยถูกยิงเหมือนกันนะครับ ตำรวจจึงสันนิษฐานนะครับว่า ก่อนที่คนร้ายจะยิงเธอตายเนี่ย เขาทุบตีเธอก่อนจนช้ำแล้วครับ แล้วก็ค่อยเอาปืนจุด CC เนี่ยยิงที่หัวของเธอนะครับ และเมื่อตำรวจได้มาถึงที่เกิดเหตุนะครับ ตำรวจก็จำได้ทันทีนะครับว่าเธอเนี่ยก็คือ โสเภณีอายุ 33 ปีที่มีชื่อว่า แพรรี่แพทนะครับ และคดีของคุณแพรรี่แพทนะครับ ก็ถูก ส่งไปรับผิดชอบโดยคุณจอห์นเวสต์ฟาเลนนะครับ ซึ่งเขาเป็น นักสืบในกรมตำรวจดัลลัสของรัฐเท็กซัสนะครับ เขาเนี่ย บอกว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่ค่อนข้างจะยากเลยนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นการฆาตกรรมที่ทิ้งศพนะครับ เธอเนี่ยถูกฆ่าอีกแห่งนะครับ แล้วก็เอามาทิ้งที่นี่นะครับ แทบจะไม่มีพยานหลักฐานในการสังหารหรือว่าการทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีอาวุธสังหารในที่เกิดเหตุด้วยครับ แล้วก็หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ทั้งไม่มีลายนิ้วมือด้วย แล้วก็ไม่มีแรงจูงใจด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตำรวจก็เลยคิดว่า เป็นใครก็ได้นะครับ ที่สามารถยิงเธอได้นะครับ ต่อมานะครับ คุณสแตนแม็กเนียนะครับ ซึ่งเป็น คู่หูสืบสวนของคุณจอห์นเวสต์ฟาเรนนะครับ ก็ได้ไป เหมือนกับชันสูตรดูชันสูตรพลิกศพนะครับว่า สรุปแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อาจจะมีหลักฐานพอจะจับคนร้ายได้ไหมนะครับ ซึ่งปรากฏว่า เมื่อคนชันสูตรเนี่ย ไปดูที่ตาของเธอนะครับ ปรากฏว่าตาของเธอนะครับ ไม่มีลูกตาครับ ไม่มีแม้แต่เนื้อเยื่อเลยนะครับ ถามว่าทำไมตำรวจถึงเพิ่งมารู้นะครับ เพราะว่า ตอนที่พบศพใหม่ๆนะครับ ที่เปลือกตาของเธอเนี่ยไม่มีรอยแผลอะไรเลยนะครับ เหมือนกับคนหลับตาปกติครับ ดังนั้นตำรวจก็เลยไม่ได้สังเกตอะไรนะครับ ว่าตาของเธอเนี่ยถูกควักออกไปนะครับ และเมื่อ จากการสันนิษฐานนะครับก็เพราะว่า ตาของเธอเนี่ย น่าจะถูกควักโดยคนที่ มีความเชี่ยวชาญทางด้านการใช้มีดพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าที่ขอบตาเนาะขอบตาของเธอเนี่ย เปลือกตาของเธอเนี่ยก็ไม่มีรอยฟกช้ำหรือว่ารอยแผลอะไรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย คนที่จะตัดได้ต้อง มีความรู้เรื่องประสาทตาพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ต้องได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเลยนะครับ คุณเวสฟาเลนนะครับเมื่อได้รู้เรื่องนี้นะครับเขาก็รีบติดต่อ FBI ทันทีนะครับว่า มีคดีทำร้ายร่างกายหรือว่าคดีฆาตกรรมที่ มีแนวนี้ไหมนะครับ แต่ FBI ก็บอกว่าไม่เคยพบการฆาตกรรมใดนะครับที่มีการ ผ่าลูกตาที่แม่นขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ และเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งปี 1991 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็พบเหยื่อคนที่2นะครับชื่อว่าคุณซูซานปีเตอร์สันนะครับ เธอมีอายุ 27 ปีนะครับแล้วก็ ทำงานเป็นโสเภณีเหมือนกับคุณเพอร์รี่แพทด้วยนะครับ และสถานที่พบศพของเธอนะครับก็ยังใกล้กับ สถานที่พบศพของคุณแมรี่แพทด้วยนะครับเพราะว่าเป็นถนนสายเดียวกันนะครับ แล้วก็ศพของเธอเนี่ยก็เปลือยกายเหมือนกันนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยถูกยิงที่ศีรษะหน้าอกและก็ท้องนะครับ3นัดนะครับ และก็เหมือนเดิมครับเมื่อชันสูตรศพนะครับก็พบว่าลูกตาของเธอเนี่ยก็ถูกควักไปอย่างดีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยตำรวจก็เลยสรุปว่า นี่อาจจะเป็นการฆาตกรรมต่อเนื่องนะครับ และเมื่อ สอบถามพยานนะครับ ก็พบว่า คุณปีเตอร์สันเนี่ยนะครับเธอไม่น่าจะถูกฆ่าง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ โหดอยู่พอสมควรเลยนะครับมีครั้งหนึ่งเนี่ยเธอข่มขู่ โสเภณีคนอื่นๆนะครับที่มาทำงานใกล้ๆกับถิ่นของเธอนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเธอถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยเธอก็คงจะดึงมีดโกนออกมาแล้วก็ต่อสู้กลับนะครับ แต่ว่ามันไม่มีร่องรอยการต่อสู้กลับเลยนะครับดังนั้นเนี่ย คุณตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่า คนร้ายเนี่ยอาจจะต้องเป็น คนที่รู้เส้นทางในย่านของโสเภณีนี้นะครับแล้วก็เป็นลูกค้าประจำของเธอด้วยนะครับ เพราะว่าเธอคงแบบอาจจะไม่ระวังตัวนะครับแล้วก็โดนเขายิงนะครับ ต่อมานะครับก็มีเหยื่อรายที่3ปรากฏขึ้นอีกแล้วนะครับก็คือในเดือนมีนาคม ปี 1991 นั่นเองนะครับ แต่ว่าเหยื่อรายนี้นะครับสถานที่เกิดเหตุกับลักษณะศพเนี่ยจะต่างออกไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่า เหยื่อในรอบนี้นะครับเป็นโสเภณีผิวดำนะครับเธอมีชื่อว่าคุณ เชอรี่วิลเลียมนะครับ จากการชันสูตรพลิกศพรอบนี้นะครับก็พบว่า ตาของเธอเนี่ยที่ถูกผ่าออกไปนะครับเป็นการผ่าแบบเร่งรีบไปนิดนึงนะครับแล้วก็พบ ปลายใบมีดที่หักฝังอยู่ใกล้ตาขวาของเธอนะครับ แต่ในคดีในรอบนี้ก็ยังไม่มีพยานเหมือนเดิมครับแล้วก็ไม่มีอาวุธสังหารตกอยู่นะครับแล้วก็ไม่มีแม้กระทั่งรอยนิ้วมือนะครับ อีกทั้งนักฆ่าเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็น ฆ่าคนผิวดำนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเหยื่อ2คนที่แล้วเนี่ยเป็นผิวขาวนะครับอีกทั้งยังเปลี่ยน สถานที่ฆาตกรรมด้วยนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งครับฆาตกรก็ทำพลาดจนได้ครับ โดยเหยื่อที่รอดมาได้นะครับเธอมีชื่อว่าคุณ เบรนดาไว้นะครับเธอเนี่ยเป็น โสเภณีผิวดำนะครับแล้วก็ทำงานอยู่ในละแวกที่เจอศพ เดียวกันกับ โสเภณีผิวดำอีกคนนะครับ นั่นแหละครับก็ ตอนแรกนะครับ อยู่ดีๆนะครับก็มี รถขับเข้ามาหาเธอนะครับ แล้วเธอก็ขึ้นรถไปนะครับเพราะว่านึกว่าเป็นลูกค้าเนาะ แล้วเขาก็บอกว่า ไปโรงแรมกันเถอะ แต่ว่าเธอดูแล้วเขาไม่น่าไว้ใจนะครับเธอก็เลยบอกเขาว่าไม่ นะครับ แล้วเขาก็บอกว่า น่าผมมีที่ที่อยากพาคุณไปนะ อะไรประมาณนั้น นะครับ แต่ว่าเธอก็ขอลงตรงนั้นนะครับ แต่ว่าพอเธอจะลงเนี่ย ใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ เหมือนกับว่าอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็โกรธขึ้นมาแบบจัดๆเลยนะครับแล้วก็พูดว่า ฉันเกลียดโสเภณีฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดให้พวกโสเภณีอย่างนั้นนะครับ ก่อนที่เขาจะ คว้าตัวเธอนะครับเธอก็เลยเหมือนกับฉีดสเปรย์พริกไทยใส่หน้าเขานะครับแล้วก็ กระโดดออกประตูรถไปนะครับทิ้งไว้แค่ อะไรอะส้นสูงของเธอนะครับ เธอเนี่ยจำได้แม่นเลยนะครับว่า ทะเบียนรถทะเบียนอะไรนะครับแล้วก็ ชายคนนั้นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เธอจำได้ว่าชายคนนั้นเนี่ยเป็น ชายผิวขาวนะครับผมหงอกหน่อยๆนะครับแล้วก็ สวมรองเท้าบูทคาวบอยแล้วก็ สวมกางเกงยีนนะครับแต่เขาไม่ได้บอกนะครับว่าใส่เสื้อสีอะไรนะครับ แต่ถึงเธอจะเจอเรื่องแบบนี้นะครับเธอก็ยังไม่ได้ไปแจ้งตำรวจนะครับ จนกระทั่ง ตำรวจเนี่ยได้มาเหมือนกับสอบถามเธอนะครับ เธอก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยตำรวจก็คิดว่าคงไม่มีอะไรนะครับ คงเป็นแค่แบบโรคจิตเฉยๆนะครับ แต่ว่าผ่านไปไม่นานครับตำรวจก็เริ่มเอะใจเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่านะ ตำรวจก็เลยเอา เลขทะเบียนนะครับที่เธอเนี่ยได้เล่าให้ฟังนะครับไปค้นนะครับก็ปรากฏว่า เจ้าของรถเนี่ยชื่อเฟรดอัลไบรท์นะครับ คุณผู้ชมจำได้ไหมครับเฟรดอัลไบรท์คือ พ่อเลี้ยงของคุณ Charles Albright นั่นเองนะครับ ซึ่งพอสืบต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ปรากฏว่าคุณเฟรดอัลไบรท์เนี่ยเขาก็เป็น เจ้าของที่ดินนะครับที่อยู่ละแวกใกล้ๆกับสถานที่ที่พบศพโสเภณีผิวขาว2คนแรกนะครับ เขาก็เลยแบบ ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะหรือเป็นคนคนนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเขาก็ได้รายงานใหม่นะครับว่า คุณเฟรดอัลไบรท์เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับก็คือ คนที่ใช้ทรัพย์สินของเขาอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นก็คือคุณ Charles Albright นั่นเองนะครับ และยิ่งตำรวจนะครับไปค้นประวัติของคุณ Charles Albright เนี่ยเขาก็พบว่าคุณ Charles Albright เนี่ยไม่ใช่คนดีนะครับเพราะว่ามี ประวัติอาชญากรรมเพียบเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งการลักขโมยทั้งการปลอมแปลงนะครับหรือว่า ทั้งแบบถูกกล่าวหาว่ามีเพศสัมพันธ์กับเด็กนะครับ เพราะแบบนี้นะครับคุณ Charles Albright ก็ยิ่งถูกตำรวจสงสัยเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตำรวจก็เลยกลับไปหาคุณเบรนด้าไว้เหยื่อที่รอดมาได้อีกครั้งนะครับ แล้วก็บอกเขาว่า จำผู้ชายคนนี้ได้ไหมนะครับ เขาก็ชูรูปขึ้นมานะครับแล้วเธอเนี่ยก็ชี้ไปที่รูปอย่างไม่ลังเลนะครับแล้วก็บอกว่าเขานี่แหละที่เป็นคนทำร้ายเธอนะครับ ดังนั้นเนี่ยตำรวจก็เลยทำเรื่องขอค้นบ้านแล้วก็ทรัพย์สินของคุณอัลไบรท์นะครับ แล้วเขาก็ไปพบกับ ขนบนผ้าห่มของคุณอัลไบรท์นะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับ ขนที่พบบนศพของโสเภณีก่อนหน้านะครับ ซึ่งตำรวจนะครับยังได้พบกับใบมีดที่ตรงกับ อยู่ในศพของโสเภณีผิวดำนะครับที่เป็นเหยื่อคนที่3นั่นเองครับ และเมื่อตำรวจได้ไปค้นที่หลังเตาผิงนะครับที่เขาเป็นคนสร้างเองนะครับ ตำรวจก็ได้พบกับช่องช่องหนึ่งนะครับซึ่ง พอค้นไปค้นมาเนี่ยก็พบกับปืนไรเฟิลแล้วก็ปืนพกนะครับที่ซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งตำรวจคาดว่านี่น่าจะเป็นอาวุธสังหารนะครับ ดังนั้นเนี่ย ตำรวจก็เลยจับคุณ Charles Albright นะครับในข้อหาฆาตกรรมครับ แต่ถึงแม้ว่าคุณชาวจะถูกจับนะครับแต่เขาก็ยังให้การปฏิเสธอยู่นะครับและบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนฆ่านะครับ แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ไม่รอดอยู่ดีครับเขาถูกศาลตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตครับ และภรรยาของเขานะครับเมื่อได้ฟังคำตัดสินนี้นะครับก็ถึงกับเข่าทรุดกลางศาลเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับสื่อก็ได้ตั้งฉายาให้เขาว่า The Eyeball Killer นะครับ ซึ่งเขาก็ได้จำคุกมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งปี 2020 ครับเขาก็ได้เสียชีวิตลงในวัย 87 ปีครับ นับว่าเป็นการปิดฉากของฆาตกรต่อเนื่องนะครับที่ชอบควักลูกตานะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ฟังแล้วชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Stay in the house. Lock the door.